ดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับ หัวกลมชงกาแฟนะครับ เช้านี้เราชงกาแฟกันนอกสถานที่อีกแล้วครับ เราอยู่กันที่ ผาหัวนาคนะครับ บรรยากาศเมื่อคืน อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับ สบายๆนะครับ แล้วก็แต่ตื่นเช้ามาจะสังเกตเห็น ผมชงกาแฟอยู่ท้ายรถนะครับ เราโดนหมอกล้อมเอาไว้หมดเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเช้านี้เรามาชงกาแฟนอกสถานที่ยามเช้ากัน นะครับ กาแฟที่ผมใช้นะครับ เป็นเมล็ดกาแฟ ลอยเสด็จนะครับ อ่าของศรีสัชนาลัย เป็นวิสาหกิจชุมชน ช่วงนี้มาถึงชัยภูมิและยังหาเมล็ดกาแฟไม่ได้ แต่ว่าก็ใช้กาแฟลอยเสด็จไปก่อนนะครับ วันนี้เราจะใช้ French Press กันครับ เดี๋ยวเราจะไปเป็นฝรั่งเศสกันนะครับ ผมเตรียม หม้อไว้แล้วสำหรับ สมาชิกหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่วันนี้มาด้วยกันด้วยประมาณ ห้า ท่าน โอเคครับ ตวงกาแฟกันได้เลย อากาศดีครับ เช้าขึ้นมา สบายๆ แดดน่าจะมาประมาณสัก เก้าโมง นะครับ โอเค เราเตรียมเมล็ดกาแฟแล้ว สักครู่ครับ เดี๋ยวเรามาบดกาแฟกัน เอิร์กอาร์ครับ ใส่ลงไปนะครับ วันนี้เรา จะใส่ลงไปเลย ในหม้อ โอเค เตรียมกาแฟแล้วก็ บดกาแฟได้เลยครับ เราใช้ที่บด ยู เอส บี นะครับ ไม่ต้องใช้มือบด สักครู่ เช้านี้เรา บดกาแฟกันอยู่ท้ายรถนะครับ โอเค ดูบรรยากาศยามเช้ากันครับ โอ้สวยงาม อันนี้คือแคมป์ของเรานะครับ มาดูหน้ารถกัน สวยงามครับ หมอกล้อมไว้หมดเลย ลานจอดสวยงามครับ สะอาดดี โอเค สักครู่นะครับ นี่ สักครู่นึงโอเค กาแฟเราได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ ก็ ใส่ลงใน กาได้เลยครับ โอเค น้ำเอิร์กอาร์กเดือดแล้วนะครับ เราก็ปิดแก๊ส ใส่น้ำลงไปได้เลยครับ ปรุงกาแฟกันก่อนนะครับ ให้กาแฟมันได้คลายออกมาประมาณสักสามสิบวิครับ สามสิบวิแล้วนะครับ เราก็น้ำหนึ่งได้เลย วันนี้เรา ชงเยอะครับ ผมจะใช้น้ำประมาณหกร้อย ใส่ได้เลยครับ ค่อยๆใส่ สวยงามครับ ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆให้มันไหลลงไป น้ำสุดท้ายนะครับ อย่างที่บอกครับ วันนี้เรา เสิร์ฟหลายคนใส่น้ำลงไปเลยครับ ประมาณ หกร้อย นะครับ หลังจากใส่น้ำเสร็จแล้วนะครับ ก็ทิ้งเอาไว้ประมาณ สี่ นาทีนะครับ และเดี๋ยวเรามา ชิมกาแฟกัน สักครู่ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาฝามา ปิดไว้ครับ สักครู่ โอเค หลังจากผ่านไป สี่ นาทีเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ไอ้ที่เราฝาปิดเอาไว้ครับตอนแรกเนี่ย ก็ ค่อยๆดันกาแฟลงครับ ช้าๆนะครับ มันจะกองกากกาแฟลงด้านล่าง เรียบร้อยครับ เสิร์ฟได้เลย ครับ เสิร์ฟกาแฟยามเช้า หอมกรุ่นครับ รสชาติมันจะเบาๆ light ๆนะครับสำหรับการที่เราใช้เป็น French press ยามเช้ากันโอเคครับหัวกลมชงกาแฟ ชงกาแฟนอกสถานที่ณลานกางเต็นท์ผาหัวนาคใครอยากมาต้องรีบมานะครับช่วงนี้หมอกกำลังเยอะเลยสวยงาม โอเคครับ เช้าวัน พฤหัสที่หก กรกฎาคมสองห้าหกหก สวัสดีครับเก๊กนะครับหัวกลมชงกาแฟครับ บรรยากาศดี